สี่ประตู Highlander นะครับเกรด แอล ดี เอ เป็นเกียร์ออโต้นะครับดาวเริ่มต้นตัวนี้จัดโปรอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน นะครับพร้อมกับเซ็ตช่วงล่าง สวัสดีครับผมบีไฮแลนเดอร์นะครับจากอีซูซุกิจมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ก็ได้นำเอารถของน้องเจดนะครับซึ่งเป็นลูกค้าที่อยู่ละแวกใกล้ๆโชว์รูมนี่แหละฮะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเนาะนะครับกับตัว สี่ประตู Highlander นะครับเกรด แอล ดี เอ เป็นเกียร์ออโต้นะครับดาวเริ่มต้นตัวนี้จัดโปรอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน นะครับพร้อมกับเซ็ตช่วงล่างนะครับเปลี่ยนโช้คนะครับล้อแม็กยางนะครับแล้วก็ย้ายแหนบจะส่งให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับพร้อมฟิล์ม วัด boost คันเร่งไฟฟ้านะครับมาครบเต็มระบบเลยนะครับก็เป็นสาย clean clean นะฮะเน้นไม่ได้แต่งแบบ ซิ่งมากเท่าไหร่เนาะนะครับแล้วก็โหลดทรงกำลังสวยด้วยนะครับเน้นบรรทุกได้นิดๆหน่อยๆนะครับเอ๊ะแต่ว่าบรรทุกได้เยอะนะหน้าหนึ่งหลังสองก็ประมาณ ห้าหกร้อยโลเจ็ดร้อยโลได้อยู่นะครับป่ะเชิญชมมาเลยครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ครับเรามาเริ่มกันที่จัดทรงด้านหน้ากันก่อนเนาะนะครับคันนี้ก็โหลดหน้าหนึ่งนิ้วนะครับพร้อมกับเปลี่ยนโช้คของ Profender ด้วยนะครับเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่นะครับเวลาเข้าโค้งแล้วนะครับรถจะไม่โคลงนะครับไม่ ยวบไม่ย้วยนั่นเองเนาะเวลาจ้ำคอสะพานเนี่ยก็เป็นลูกหมากกันโคลงนะครับแก้กันโคลงงัดเนาะนะครับเพื่อให้กันโคลงเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเวลาเราขับรถนะครับวิ่งผ่านทางพื้นขรุขระนะครับตามไหล่ถนนเนี่ยนะครับรถมันจะไม่มีอาการแวบซ้ายแวบขวานะครับสำหรับคนที่ชอบมุดซ้ายมุดขวาเนี่ยสำหรับรถจัดทรงโหลดเตี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยก็เหมาะมากเลยครับการที่จะใช้ลูกหมากกันโคลงนะครับเพราะว่ามันทำให้พวงมาลัยเนี่ย ตึงขึ้นเนาะแล้วก็นิ่มนวลขึ้นแล้วก็ควบคุมพวงมาลัยง่ายด้วยต่อมานะครับล้อตัวนี้จะเป็นล้อ เอ็ม เค Sport ของหนุ่มเม้งนะครับเป็นล้อเทคโนโลยี Performing นะครับสีเทากันนะครับนี่ครับสีเทา นะฮะเทาเงานะครับ เลเซอร์แดงนะ นะครับ Brembo น้ำเงินนะครับน็อตล้อสีน้ำเงินเช่นกันนะครับยางจะเป็นเบอร์ สองหกห้า หกสิบ ดีสโตนนะครับ สวยๆ อ่า มาต่อกันที่ทรงด้านหลังนะครับทรงด้านหลังก็จะเป็น หลังนะครับโหลดสองนิ้วนะครับด้วยวิธีการย้ายแหนบนะครับแหนบปกติเนี่ยจะอยู่ที่บนเพลาเนาะตัวนี้เราย้ายมาไว้ข้างล่างนะฮะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับยางนะครับดีสโตนสองห้าทับหกสิบนะครับโช้คข้างหลังเปลี่ยนของ Profender นะครับพร้อมกับแป้นปรับองศานะครับแป้นปรับองศาโช้คนะฮะแล้วก็ล้อก็เป็นตัว ขนาดเก้านิ้วนะครับออฟศูนย์นะครับ Performing ล้อเบาเนาะทีนี้เราไปดูด้านในกันบ้างครับ ครับมาดูภายในกันบ้างนะครับเกียร์ออโต้เนาะนะครับเกียร์ออโต้เนี่ยสามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้นะครับเวลาที่เราต้องการที่จะเร่งแซงหรือว่าในโหมดขับขี่ฉุกเฉินประมาณนี้เนาะนะครับอยากจะปาดซ้ายปาดขวาก็สามารถที่จะใช้เกียร์ต่ำด้วยระบบเกียร์ manual ได้นะครับ ในส่วนของตัว แอล ดี เอ เนี่ยนะครับเกียร์ออโต้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับระบบเรียกว่าระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวให้ด้วยนะครับแล้วก็ระบบช่วยชะลอความเร็วเมื่อเราขับรถลงจากทางลาดชันด้วยนะครับตรงนี้นะครับที่ดีมากๆเลยที่มีมาให้นะครับ แต่เกียร์ธรรมดาไม่มีนะมีเฉพาะเกียร์ออโต้ก็งงเหมือนกันว่าทำไมเกียร์ธรรมดาไม่ให้มาซึ่งมันเป็นระบบที่สำคัญมากเลยนะครับระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับระบบตรงนี้เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์นะครับคอยจับช่วงล่างเวลาที่เราขับรถบนพื้นถนนเปียกถนนลื่นอย่างเงี้ยนะครับมันจะช่วยทำให้การควบคุมรถเนี่ยทรงรถเนี่ยควบคุมได้ดีนั่นเองนะสำหรับระบบนี้เนาะ ต่อมานะครับก็เป็นหน้าจอครับมีเหมือนกันนะฮะกับรุ่นเกียร์ธรรมดาแหละนะครับหน้าจอเจ็ดนิ้วนะครับ มีระบบนะครับควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยเนาะ อ่า ส่วนเบาะนะครับยังเป็นเบาะหนังอยู่นะนะครับในระบบเกียร์ออโต้ นะฮะก็ที่ให้มาต่างจากเกียร์ธรรมดาก็จะมีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวเนาะแล้วก็ระบบควบคุมความเร็วเมื่อเราขับรถลงจากทางลาดชันที่ให้เพิ่มเติมมา นอกนั้นก็เหมือนเดิมนะฮะในโปรก็มีคันเร่งไฟฟ้าให้ นะครับคันเร่งไฟฟ้านะครับแล้วก็วัดบูสต์ สำหรับลูกค้าในที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เนาะนะครับเดี๋ยวพี่บีทิ้ง เบอร์โทรแล้วก็ ลิงก์ไลน์ไว้ให้เนาะนะครับลูกค้าก็สามารถที่จะเข้ามาดูทางช่อง YouTube หรือจะเข้าไปติดตามที่เพจอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นตัวสี่ประตูยกสูง แอล ดี เอ เกียร์ออโต้นะครับดาวเริ่มต้น หกหมื่นสองพัน เก้าร้อย บาทนะครับผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน เอ่อ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทประมาณนี้นะครับแปดสี่งวดเนาะ สำหรับ ลูกค้าในที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ออกรถได้เหมือนกันได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยอยู่เชียงใหม่อยู่ภาคใต้อะไรเนี่ยออกได้หมดนะครับเรามีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงบ้านเลยนะครับเวลาจองรถก็โอนจอง สามพัน บาทเข้าบัญชีของบริษัทนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเซลล์จะโกงนะครับเพราะว่าโอนเข้าบัญชีบริษัทโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ เวลาส่งรถนะครับเราก็มีบริการรถสไลด์ไปส่งให้นะครับถึงบ้านเลยนะไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหนนะครับเรามีบริการรถสไลด์ให้แต่ว่าขอค่าน้ำมันเพิ่มเติมเพียงแค่ สองพัน บาทนะครับในทุกพื้นที่นะในทุกๆพื้นที่นะครับก็ฝาก คลิปนี้เอาไว้ให้ตัดสินใจกันด้วยนะครับชอบช่วงล่างดีๆนะครับโหลด เสร็จจบแบบนี้ก็สามารถทักพี่บีเข้ามาได้เลยนะครับฝากคลิปนี้ด้วยนะครับไปแล้วครับหวานเจี๊ยบครับสุดยอด ได้แค่นี้